ทำนายดวงชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลประจำเดือนสิงหาคม 2567 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนของทุกปีนะคะ คลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลค่ะ ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีประจำเดือนกรกฎาคม 2567 กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปหรือไปที่เพลย์ลิสต์ <coughs> ชาวราศีตุล กับชาวลัคนาตุลในเดือน สิงหาคมเนี่ย เอ๋มองว่ามีหลายคนน่ะที่กำลังวางแผนอยากจะไปบวช เพราะว่าคุณเครียดทั้งปัญหาเรื่องการงานและ ความรัก ในช่วงเดือน สิงหาคมเนี่ย เป็นช่วงที่คุณน่ะไม่ค่อยจะมีเพื่อนฝูงญาติมิตรไปมาหาสู่เท่าไหร่ คุณรู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้าง คุณต้องการใช้ความสันโดษของคุณเนี่ยแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น ระยะเนี้ยคุณอยู่ในช่วงที่ อยากจะไปบวช อยากจะ เรียนอะไรเพิ่มเติมอ่ะ ในบางท่านอาจจะไปเรียนคอมพิวเตอร์เพิ่ม ไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่ม คุณรู้สึกเบื่อหน่ายหลายๆอย่าง เบื่อสังคม เบื่อเพื่อน เบื่อความจน เบื่อหลายๆอย่าง ในบางท่านเนี่ยก็อยากจะครองตัวเป็นโสด หรืออาจจะเป็นโสดตลอดไปเลยก็ได้ เหมือนกับว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึก เหมือนเหนื่อยใจกับความรัก เหนื่อยใจกับความรัก อยากจะครองตัวเป็นโสดมันซะเลย ในด้านการเงินเนี่ย เอ๋มองว่าคุณน่ะอยู่ในสภาวะของการลงทุนที่เสี่ยง ได้รับข้อมูลบางอย่างมา ซึ่งคุณน่ะสนใจ อยากจะทำธุรกิจตัวเนี้ย แต่ข้อมูลตรงเนี้ยมันไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง คุณสนใจ มีความสนใจที่อยากจะทำธุรกิจตัวเนี้ย แต่มันเสี่ยงมาก เหมือนคุณอยู่บนปากเหว การเงินของคุณในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยมันอยู่ในสภาวะเสี่ยง เหมือนคนเล่นกายกรรม เหตุการณ์ที่น่าเบื่อในอดีตเนี่ยมันผ่านมาแล้วก็ควรปล่อยมันไป ในด้านความรักเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณเสน่ห์แรงมาก เผลอๆคุณจะ ย้ายที่อยู่ หนีแฟน มีเพศตรงข้ามเข้ามาแบบประชิดตัวคุณเลยอ่ะ มีเพศตรงข้ามเข้ามาแบบ ตามตื้อตามติดตามแบบรังควานอ่ะ คุณรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ในด้านสุขภาพถือว่าคุณอ่ะโชคดีมากเลยนะ คุณเนี่ย แข็งแรงจนอ้วนขึ้นนะ ในด้านสุขภาพเนี่ยถือว่า สุขภาพร่างกายแข็งแรงมาก กินเก่งอ้วนขึ้นแล้วคุณก็เดินทางบ่อย คุณกำลังวางแผนในเรื่องการเรียนต่อด้วยนะ ไม่รู้ทำไมเอ๋มองว่าคุณน่ะ อยากจะเรียนต่อมาก ท่านที่เรียนจบปริญญาโทแล้วอ่ะ คุณน่ะวางแผนนะว่า จะเอาให้จบด็อกเตอร์ เป็นไปได้สูงอ่ะว่าคุณวางแผนไว้แล้วอ่ะว่า เนี่ย ปีหน้าเนี่ยจะเอาให้จบด็อกเตอร์ให้ได้เลย ฉันจะเรียนให้จบด็อกเตอร์ ในด้านการทำมาหากิน ในด้านการงาน ในด้านการทำธุรกิจเนี่ย ถือว่าคุณเนี่ยมีความโดดเด่นและได้เปรียบคู่แข่งอย่างมาก คุณได้เปรียบคู่แข่งทางด้านธุรกิจอย่างมาก แต่ว่าคุณมีความเจ็บปวดที่ว่าในอดีตเนี่ยโดนหลอก ถูกหลอกให้ลงทุน ในอดีตเนี่ยมีคนมาชวนคุณน่ะไปลงทุนแล้วคุณขาดทุน มีเพื่อนชวนเล่นหุ้น มีเพื่อนชวนเล่นแชร์ คุณถูกหลอก คุณเจ็บปวดมาก แต่คุณน่ะนำความเจ็บปวดอันเนี้ย มาใช้ในการหาเงิน สิ่งที่คุณปรารถนาในตอนนี้นั่นก็คือ คุณอยากได้เงินแสน คุณอยากได้เงินล้าน คุณต้องการความมั่นคง คุณต้องความก้าวหน้า คุณไม่ได้ต้องการความรัก สำหรับสาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย เป็นช่วงที่คุณน่ะ เสน่ห์แรงอ่ะ เผลอๆคุณจะวิ่งหนีเพศตรงข้าม ใครโทรมาคุณก็ไม่คุยอะไรแบบเนี้ย ในด้านความรักเนี่ย มีคนน่ะ ตามตื้อคุณนะ มีคน สนใจในตัวคุณน่ะ แต่คุณแบบไม่ชอบเขา คุณก็เลยไล่ไป คุณสามารถเอาชนะศัตรูได้นะ คนที่คิดร้ายคุณ คนที่เป็นศัตรูคุณเนี่ย จะพ่ายแพ้หมดเลย จะมีคนอายุน้อยกว่า แล้วก็มีคนที่เป็นพวกข้าราชการทหารตำรวจมาตามจีบคุณด้วยนะ จะมีคนอายุน้อยกว่ามาชอบคุณ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้แฟนเป็นพวกทหารตำรวจได้ คุณได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนฝูงและเพื่อนร่วมงานที่ดี ธุรกิจที่คุณดำเนินอยู่เนี่ยมันจะก้าวหน้าและมีเกณฑ์ขยายสาขา คุณวางแผนในเรื่องการขยายสาขาและการทำอย่างอื่นเพิ่ม คุณเหมือนหนอนน่ะที่กลายเป็นผีเสื้อ เหมือนในอดีตเนี่ยคุณอดทนมาเยอะ เป็นหนอนตัวอ้วนน่าเกลียด แต่ตอนนี้คุณเติบโตขึ้นเป็นผีเสื้อที่สวยงาม เหมือนคุณน่ะผ่านมรสุมชีวิตมาเยอะ ในอดีตเนี่ยเจอ มรสุมมากมายก่ายกองถาโถมเข้ามา แต่คุณก็ผ่านมาได้อย่างสวยงาม เหมือนกับว่าคุณน่ะเจอเรื่องหนักๆในชีวิตมาเยอะ ทุกวันนี้คุณเติบโตขึ้นอย่างสวยงาม ทางด้านความรักเนี่ย มันมีคนมาชอบคุณเยอะอะ จนบางทีคุณรู้สึกว่าการมีแฟนน่ะ มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตน่ะ มันรวยขึ้น การมีแฟนไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น ในบางครั้งเนี่ย คุณก็อยากที่จะได้แฟนรวยนะ แต่คุณน่ะก็ เลือกที่จะทำงานมากกว่า คุณมีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ย ที่ทำงานน่ะมันร้อนรุ่ม มีปัญหาในที่ทำงาน คุณรู้สึกเบื่อ อยากจะหนีไปให้ไกล อยากจะอยู่คนเดียว รู้สึกเบื่อความรัก รู้สึกเบื่อ คุณมีความรู้สึกเบื่อความรักอ่ะ อยากจะอยู่คนเดียว อยากจะหนีไปให้ไกล คุณรู้สึกว่าเพศตรงข้ามเนี่ยน่ารำคาญจู้จี้จุกจิก แล้วก็ คนใกล้ชิดเนี่ยเอาความรำคาญมาให้ คุณมีความรู้สึกว่า คนใกล้ชิดเพื่อนแล้วก็แฟนเนี่ย เอาเรื่องเดือดร้อนมาให้ทำให้คุณรำคาญ แล้วคุณก็ ไม่อยากจะยุ่งด้วย แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณน่ะ อยู่ในช่วงแบบว่า คืออยากจะอยู่คนเดียว ไม่อยากให้ใครมา ยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคุณในช่วง เดือนสิงหา เหมือนคุณจะเจอคนที่แบบไม่ค่อยดีมาจีบด้วยนะ คุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณสนใจเกี่ยวกับเรื่อง สมุนไพรอะไรสักอย่างอ่ะ ช่วงเดือนสิงหาคมอ่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้อง เสียเงินค่าซ่อมบ้าน ช่วงเดือนสิงหาเนี่ย คุณจะเสียเงินก้อนโตอ่ะ ไปกับการซ่อมบ้าน หรือไม่ก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์ อาจจะซ่อมบ้าน อาจจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ หรือขยายร้าน มีคนน่ะเข้ามาจีบคุณน่ะแต่ว่าอันเนี้ยคือแบบเป็นความหลอกลวงอ่ะเป็นแมงมุมดักทรัพย์อ่ะเหมือนคนที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาเพื่อ หวังผลประโยชน์เข้ามาเพื่อหลอกลวงคุณรู้ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้ คุณสนใจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณน่ะเป็นคนเสน่ห์แรงแต่คนที่เข้าหาคุณน่ะเหมือนจะไม่ใช่คนดีเท่าไหร่อ่ะ ไม่ใช่คนดีเท่าไหร่อาจจะเป็นนักเลงเป็นคนนิสัยขี้อิจฉาอะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลทุกท่าน โชคดีค่ะ